ชาวเน็ตเชื่ออาถรรพ์วอลเลย์บอลหญิงใส่เสื้อสีนี้เมื่อไหร่ต้องพ่ายเมื่อนั้น หลายแมตช์ที่แพ้ส่วนใหญ่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติใส่เสื้อสีขาว เรียกได้ว่าถ้าเรื่องกีฬาที่คนไทยนั้นร่วมแรงร่วมใจเชียร์มาหลายยุคหลายรุ่นคงไม่พ้นกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ในตอนนี้นักตบลูกยางสาวไทยกำลังสู้ศึก การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 โดยการแข่งขันในสัปดาห์แรกจัดขึ้นที่เมืองอันตันยา ประเทศตุรกีระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคมถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2566 ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ผ่านไปแล้วด้วยกัน 3 แมตช์โดยมีผลการแข่งขันดังนี้ วันอังคารที่วันที่ 30 พฤษภาคม 66 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลี 3-2 เซต วันพฤหัสบดีที่วันที่ 1 มิถุนายน 66 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติแคนาดา 3-0 เซต วันศุกร์ที่วันที่ 2 มิถุนายน 66 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์ 3-0 เซต และในวันอาทิตย์ที่วันที่ 4 มิถุนายน 66 ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ เวลา 18 นาฬิกา สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 7 HD อาถรรพ์เสื้อขาว ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากใครเป็นแฟนวอลเลย์บอลคงเคยได้ยินอาถรรพ์เสื้อขาวที่นักกีฬาใส่ลงสนามทีไร แฟนๆต่างหวั่นใจทุกครั้งเพราะด้วยสถิติการพ่ายแพ้ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย นั้นแต่ละแมตช์ที่ต้องพ่ายแพ้ส่วนใหญ่นักกีฬาจะใส่เสื้อสีขาว และแฟนๆชาวเน็ตหลายคนก็แอบคิดแบบเดียวกันว่าการใส่เสื้อสีเข้มกว่าคู่แข่งอาจจะเป็นสีเสื้อมงคล ทำให้เราคว้าชัยมาไว้ได้โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปไว้โดยระบุข้อความว่า วันนี้บอลแรกไม่มาบุกไม่ได้เลยบวกกับโปแลนด์ที่มาดีมากๆทั้งสูงทั้งหนักสู้ต่อไปไทยและใน กลับคืนฟอร์มให้ได้ไวๆนะด้านชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างแพร่หลายอาทิใส่เสื้อแดง อย่างน้อยก็ต้องได้สักเชดแหละถึงจะแพ้แต่ได้สักเชดก็ดี ว่าจะไม่คิดแต่บางที่ก็คิดไม่ได้สักที่แต่โปแลนด์เขาเก่งนอราแอบคิดค่ะสังเกตจากปีที่แล้ว เคยสังเกตอยู่ค่ะว่าใส่สีขาวคืออะไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย